สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Wakhokchannel นะครับ กับเกมบันทึกลับสามก๊กเซิร์ฟใหม่ครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟ229เพิ่งเปิดเมื่อตอนบ่ายนะครับ มาดูเทคนิคกันนะครับ อันนี้เป็นสำหรับสายฟรีเนาะสายฟรีสายเติมน้อย ผมเติมไป 29 บาทนะครับ แล้วก็จะไม่เติมแล้วนะ เราจะเล่นแบบฟรีไปยาวๆ มาดูกันว่าวันนี้ภายใน 1 วันเนี่ย ตั้งแต่บ่ายโมง จนถึงตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่งผม เพิ่มพลังมา 600,000 670,000ได้ไงเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูกันครับ เปิดมาอย่างแรกครับต้องซื้ออยู่แล้วเนาะอันนี้ ของจำเป็น ต่อไปรับของครับ รับให้หมดนะ อะไรขึ้นจุดแดงๆนี่ผมเป็นโรคจิตครับ กดรับหมด วังฟ้าประทานที่เราจะซื้อนะครับแพ็คนี้ เราจะเติมซื้อแพ็คนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อว่า มันจะมีรางวัลเติมครั้งแรกเนาะจะได้เลือกอัศวินแดง ฟรี1ตัวนะครับ อันนี้ สามารถเลือกได้แล้วก็มา อัพตา skill ครับ อะไรอัพได้อัพให้หมดนะครับช่วงนี้
ข้าจะปกป้องประวัติศาสตร์ในช่วงนี้
นี่ครับจริงๆเราต้องอัพหมดนะ
แห่งนี้อัน
เลื่อนขั้นตัวละคร
บุกตะลุยใต้ล่าได้
เพิ่มดาว
บุกตะลุยใต้ล่าได้
เลเวลนะครับตอนนี้
สตรีก็สามารถ
คือจำเป็นหมดนะเพราะว่าเราจะไปลุยด่านเนาะแรกๆแต่อันนี้คืออย่าไปทำตามผมนะผมทำผิดนะ
ว่าภรรยาข้าดุ
ผมเพิ่มเลเวลอย่างเดียวผมสามารถเลื่อนขั้นตัวละครได้ครับแต่ผมไม่ทำเห็นปะ
ข้าจะ
คอยดูอันนี้คือความผิดพลาดครับอย่าทำตามผมเอาเก็บไว้ให้ดูนะ
ใต้ล่า
นี่ครับ
สายตาข้าก็เท่านั้นเอง
คอยดูพอผมไม่ได้เลื่อนขั้นตัวละครใช่ไหมอัพแต่เลเวลอ่ะ เนี่ยคอยดูนะ มาลงด่าน ทำไมผมบอกว่าพลาดใช่ไหมคอยดูนะ
บุกตามเข้ามา
นี่ครับมันจะมี ตัวละครทีมเราตายนะ ซึ่งเพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าถ้าเกิดตัวละครทีมเราตายอ่ะ เราจะเสียดาวครับในการลงด่านซึ่งเราต้องมาลงย้ำอีกเนาะ ช่วงแรกอ่ะการลงด่านซ้ำอ่ะ มันทำให้เราเสีย stamina ไปแบบ ไม่คุ้มค่านะ ไม่ใช่คำว่าไม่คุ้มค่าแล้วกัน เนี่ยผมก็เลย อยากแนะนำให้ เพื่อนๆอ่ะ อัพอะไรอัพได้อัพไปก่อนเลยนะช่วงแรกๆตัวละครเนี่ย5ตัวเนี้ย ถ้าได้5ตัวนี้ปุ๊บอัพไปก่อนเลยครับ
หากใช้ชีวิตอย่างสามัญเช่นนั้นจะต่างจากคนตายแล้วตรงไหน
เนี่ยจากหลังจากผมพลาดผมก็ออกมานะ ผมก็อัพ เลื่อนขั้นตัวละครเพิ่มเลเวลทุกตัวแล้วก็มาออกมารับของทุกอย่างนะ เท่าที่จะรับได้ครับ เปลี่ยนฉากนิดนึงนะ ผมชอบฉากนี้เพราะมันจะกด ตรงหอคนดังง่าย มีคัมภีร์อะไรก็ใส่ๆไปก่อนนะ ตอนนี้เพิ่มพลัง กดไปกดไปให้หมดทุกอย่างทุกอัน ช่วยได้นะ เพิ่มพลังเราระดับหนึ่งช่วงต้นเกม จบจากอัพของผมก็พาเพื่อนๆมาดูฉาก ตีต่างโต๊ะเลยนะ ว่า หลังจากเราตีต่างโต๊ะเนี่ยจบอย่างเนี้ย เราจะสามารถเล่น arena ได้นะครับ
โฉมาช่วยเหลือโดยเฉพาะ
แล้วคอยดูว่าพอเราเล่น arena ได้แล้ว ผมมี trick ในการเล่นยังไงนะ เดี๋ยวคอยดูครับ
ลี้
ราชครู พวกเราถอยเข้าเมืองลกเอียงรอทัพเสริมมาเถอะ
ยินดีด้วยท่านแม่ทัพ arena เปิดขึ้นแล้ว เรามาลุยสู่จุดสูงสุดกันเถอะ ให้มือใหม่อย่างพวกเราเอาชนะเขาเถอะ
แรกๆกับเพื่อนๆมันต้องตีตัวแรกเนาะมันบังคับให้ตีตัวที่มันจิ้มๆนะครั้งแรก กดตีไปครับ แต่พอครั้งที่2เราไม่ต้องไปตีตัวที่มันจิ้มแล้วนะเราไปตีตัวที่เรา แบบตีมันได้ตัวสูงๆเลยนะ ตัวที่เราตีได้แบบพลังมันเยอะสุดแล้วเนี่ยตรงนี้นะ 4,000 อ่ะ ตีเท่าที่เราไหวเนาะ โอเค ไม่ต้องรีบครับ arena ผมย้ำแล้วไม่ต้องรีบเนาะ เพราะเราเพิ่งเริ่มไงพลังเรายังน้อยอยู่ครับ สูงสุดตอนนี้ 11,400 เท่าเราเนาะเอาไว้ก่อนนะ มันมีช่วงบทที่4นะที่มันจบไปนะครับผมไปแอบเล่นมานิดนึงนะลืมกดบันทึกไว้ เนี่ยนะเอาคัมภีร์ใส่ไปบทที่4เพิ่มพลังอีกนิดหน่อยฮะ200 เนี่ยป้าย arena อันเนี้ยแนะนำให้เพื่อนๆซื้อทุกวันนะครับเพราะว่ามันลดครึ่งราคา
วีรบุรุษคือคนที่กล้ายืนหยัดเพื่อ
แล้วก็มาใส่ของเพิ่มพลังนะ
ข้าจะมีชีวิตอยู่เพื่อตัวข้าเอง
อะไรเรามีที่ drop ได้มาที่ผ่านด่านอะ
อันคำว่าวีรบุรุษ
แล้วก็เอามาใส่ๆไปก่อนนะ
คนที่กล้ายืนหยัดเพื่อคนอื่น
ตอนแรกๆนี่คือผมแนะนำให้ใส่ตัวหลักเลยนะเพราะว่า
อันคำว่าวีรบุรุษอันคำว่าวีรบุรุษ
มันน่าจะแรงกับสุดละ ถ้าไม่นับตัวแดงนะครับ
คือคนที่กล้ายืนหยัดเพื่อคนอื่น
พวกอุปกรณ์เลื่อนขั้นนี่คือ ไอช่วงที่ผม ไปแอบเล่นมานะครับบทที่4เราก็ได้มาก็ใส่ๆไปเนาะ ใส่ให้ครบทุกตัวเท่าที่จะใส่ได้ครับ
สตรีก็สามารถบุกตะลุยใต้หล้าได้
อันนี้เป็นอีกหนึ่งทริคง่ายๆนะครับถ้าเราจะลงดันเนาะ เนี่ยเราต้องเรียง skill เองนะครับ ไอ้ที่มันเรียงไว้ให้ตอนแรกอะเราเปลี่ยนเองได้นะ
ข้าจะปกป้องประวัติศาสตร์ในช่วงนี้ ปกป้องใต้ล่าแห่งนี้ ข้าจะร่วม
เดี๋ยวอันนี้จะบอกเพื่อนๆนิดนึงนะ ตัวละครนี้เราจะลงดันได้มาฟรีนะครับแล้วก็วิดีโอมันจะตัด
ข้าจน กลัวอะไรกับความตาย
โดดๆหน่อยนะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจครับผม เข้าออกเกมหลายรอบนะวันนี้ก็ทำงานด้วย อัดคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้สุ่มกาชาเลยนะ เดี๋ยวกาชานี่ จะไว้สุ่มทีเดียวนะครับ เพราะมันจะมีกิจกรรมสุ่มครบ120 ครั้งอยู่นะ เดี๋ยวไงไว้อธิบายตอนผม เปิดกาชาอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็จะเล่นตัวฟรีไปก่อนนะครับ
มีเสียงครุย มีเพื่อนรัก ข้าอยู่ที่ไหนก็ไม่มีวันเหงา
ข้าจะรวบรวมเศษม้วนบันทึกสามก๊กทั้งหมด เพื่อกอบกู้โลก
มีเสียงครุย มีเพื่อนรัก ข้าอยู่ที่ไหนก็ไม่มีวันเหงา ข้าจะมีชีวิตอยู่เพื่อตัวข้าเอง
เดี๋ยวนี้จะจบ EP 1 แล้วนะครับ แต่ยังไม่จบวันเนาะผมจะฝากทริคง่ายๆไว้ครับ อันนี้เป็นด่านอีกิม ผมเล่นไปแล้วได้แค่2ดาว แต่ว่าจะมีทริคเล็กๆครับ อันนี้อีกิมเป็นตัวตีล้วงหลังครับ ดูครับ เดี๋ยวเราก็แค่สลับตัวละครครับ เอาตัวที่ถึกที่สุดเรามาไว้หลังแทนครับ แล้วผมขอจบ EP 1 ไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไงไว้เจอกัน EP 2 ครับ สวัสดีครับ